สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสหายตกปลา Family ครับ วันนี้เจอกับผมนะครับ วันนี้ผมจะมา พาเพื่อนๆ ไปดู ร้านขาย อาหารตกปลาแบบแบ่งขายครับ และส่วนผสม ที่ใช้ ในการตกปลา ในการใช้ผสมทำหัวอาหารนี่แหละ ก็จริงๆแล้วเนี่ย อาหารนะครับที่ใช้กัน ทั่วไปเนี่ยส่วนผสมหลักๆที่ใช้กัน ก็จะมีไม่กี่ตัวครับที่เป็นหลักๆเลยนะครับแล้วก็จะมี ส่วนผสมตัวอื่นเข้ามาผสมให้ได้เป็นสูตรของตัวเอง เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไป เยี่ยมชมครับว่า ร้านไหน ส่วน อาหารของผมนั้นก็สั่งไว้แล้วครับเดี๋ยวเราไปเอากัน โอเคไปเดี๋ยวตามไปชมกัน ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ ร้านอาหารที่เราสั่งไว้นะครับ เป็นร้าน ของน้องเก่งนะครับ เป็นนักตกปลาเหมือนกัน เราสั่งอาหารเม็ดนะครับก็ ที่นี่บริการรับโม่ด้วยนะครับ คิดในกิโลกรัมละ5 บาท นี่นะครับเจ้าของร้านกำลัง น่าจะยุ่งอยู่ครับสั่งแต่เมื่อเช้ายังไม่ได้ชั่งให้ผมเลยผมก็เลยมาเอา ก็ ส่วนแผนที่ร้านนะครับเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะครับกับหน้าเพจ ส่วนพิกัดร้านเดี๋ยวผม เอาไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ ถ้าสนใจอะไรก็สอบถามในเพจได้ครับว่ามีเบอร์อาหารอะไรบ้างอาหารเบอร์อะไรบ้าง เขารับโม่ด้วยครับรับส่งนะครับทั่วประเทศ มีบริการจัดส่งนะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ นี่เป็นอาหารที่โม่เสร็จแล้วนะครับจะเป็นเบอร์เป็นเบอร์นะครับ ส่วนใครที่เร่งด่วนนะครับก็ สั่งไว้ได้หรือว่าเข้ามาซื้อได้นะครับ มี กุ้งป่น นี่นะครับเป็นขีด ปลาป่นอันนี้ส่วนผสมต่างหากนะครับ บางคนที่อยากได้ อันนี้ก็เป็นไฮเกรดนะครับ โอ้มีทุกเบอร์ครับ นี่คืออาหารอยู่ในร้านนะครับ นี่น้องเก่งนะครับเจ้าของร้าน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม นี่ครับอาหารที่เราซื้อนะครับก็จะเป็นเม็ดหน้าตาแบบนี้นะครับแล้วเราก็จะไป โม่โดยเครื่องโม่เองนะครับที่นี่ก็รับบริการโม่นะครับกิโลละ5 บาท นี่ครับ อันนี้คือรายการ กิโลละเท่าไหร่กระสอบละเท่าไหร่มีขายเป็นกระสอบด้วยเนาะ
ครับ
ลองสอบถามเข้ามาในเพจนะครับ อันนี้ก็เป็น ไฮเกรดครับ หลายๆเบอร์มีเกือบทุกเบอร์ที่ใช้กัน นะก็จะเป็นเม็ดใหญ่เม็ดเล็กแล้วแต่ เบอร์ของอาหารนั้นๆนะครับ นี่ ส่วนผสมนี่ก็ของใครของมันอันนี้ก็ นี่นะครับ วิตามิน นี่ครับนี่ก็เป็นวิตามินนะครับ เขาเรียกว่าวิตามินหรือสารเร่งเนาะ
ครับวิตามินรวม
วิตามินรวมสำหรับปลานี่แหละครับ บางเจ้าก็ใส่นะครับซื้อไปต่างหากแล้วก็ใส่หน้างานเอา มีเกือบทุกอย่างเลยที่นี่ มีอาหารอย่างอื่นไหมครับมีอาหารสัตว์อาหารแมวอาหารหมา อาหารสุนัขมีทุกอย่างเลย ส่วนตัวผมก็ สั่งแล้วก็เข้ามาเอาครับ ไบโอ กินพืช นี่ครับ ไฮเกรดเทอร์โบสูตรเข้มข้นนะครับตัวนี้ก็ จะเข้มข้นกว่าไฮเกรดทั่วไปคือโปรตีนจะสูงกว่า มีสูตรสำเร็จมีสูตรสำเร็จด้วยนะครับ ผสมเรียบร้อย อันนี้ก็รอจัดส่งให้ลูกค้า โอเค น้องก็ชั่งไว้ครับ ก็ ผมก็สั่งในเพจนะครับแล้วก็มาเอาเพราะว่าไม่ไกลบ้านเท่าไหร่ เดี๋ยวเรากลับไปคุยกันต่อที่บ้านนะครับ แนะนำร้าน โอเค เราได้อาหารมาแล้วครับเราก็ทำการโม่ครับ นี่คือเครื่องโม่ของผมซื้อมาไว้นานละ เอาไว้โม่ใช้เอง นี่ครับก็ใส่อาหารลงไป เหมือนเครื่องนี้เหมือนกับเป็นเครื่อง บดเขาเรียกเครื่องบดนะครับเครื่องโม่เครื่องบด ถั่วเหลือง ถ้าจำไม่ผิดนะครับชื่อเรียกแล้วก็เราเอามาโม่อาหาร นี่ครับ มันสามารถตั้งให้เป็นหยาบเป็นละเอียดได้นะครับตรงนี้ เราอยากให้ปั่นออกมาละเอียดหรือหยาบ สามารถทำได้นะครับ นี่ครับมันก็จะออกมาแบบนี้ นี่ เห็นไหมครับโอเคไหม นี่ครับ แล้วก็เอาเข้าเครื่องโม่ทั้งหมดเลยนะครับ ที่เราซื้อมาแล้วก็ เดี๋ยวก็เอามาคลุก กันในถังนี่ก็ใช้ได้เลยครับ ตัวนี้หน้าโม่6 นิ้วครับถ้าจะไม่ผิดนะ เล็กตัวเล็กครับมันจะมีหน้าโม่ใหญ่ยิ่งหน้าโม่ใหญ่ยิ่งแพงครับ มันก็จะไวขึ้น ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลักๆนะครับนี่คืออาหารที่ผมซื้อมานะครับก็จะเป็นอาหารเม็ดแบบนี้นะครับก็จะมี ขนาดที่แตกต่างกันครับแล้วแต่เบอร์ หลักๆนะครับหัวใจสำคัญหลักๆที่ผมรู้มานะครับตามประสบการณ์นะครับก็จะมีอยู่3เบอร์นะครับ ที่ใช้กันเป็นหัวใจสำคัญแล้วก็ จะมี ส่วนผสมอื่นที่เข้ามา ผสมเพิ่มเติมในแต่ละสูตรของตัวเองนะครับผมจะบอกไว้เลยว่ามีเบอร์ ไฮเกต9951นะครับ CP 9933 CP 9932นะครับ นี่คือ3ตัวหลักๆนะครับบางเจ้าก็9951และ9932นะครับแล้วก็เอา อาหารเบอร์อื่นมาผสมนะครับ ส่วนตัวของผมเนี่ยมี5เบอร์แต่ผมขออุบอิบไว้2เบอร์นะครับ เอาไว้เป็น ส่วนตัวต่อไปก็พูดคุยเกี่ยวกับ ส่วนผสมของอาหาร แต่ละเบอร์ โดยปกติเนี่ย อาหารแต่ละยี่ห้อแต่ละเบอร์เนี่ย จะมี เขาแยกตาม อะไรอะ ตามโปรตีนครับ ยิ่งราคาแพงโปรตีนยิ่งสูงถ้าสังเกตนะครับอาหารจะยิ่งมีสีดำและมีกลิ่นเหม็นกลิ่นที่ฉุนกว่า อย่างพวก ไฮเกรด9951ปลาดุกนะครับจะมีกลิ่นฉุนเพราะว่าโปรตีนสูง พวกที่มีโปรตีนสูงเนี่ย ราคาจะสูงกว่า พวกที่มีโปรตีนต่ำ แล้วก็แยกชนิดอีกขนาดแต่ละเบอร์ยี่ห้อเดียวกันนะครับอย่างCP นะครับ9931 9932 9933เนี่ย จะแยกไปอีกมีขนาดเม็ดเล็กเม็ดกลางเม็ดใหญ่ตามเบอร์นะครับแล้วก็ส่วนผสมโปรตีนก็จะ แตกต่างกันออกไป นี่คือการเลือกใช้นะครับ ส่วนผสม หลายๆท่านก็ หาแบบอื่นมาใช้นะครับ อันนี้ผมจะบอกเทคนิคหลักๆเลยนะครับว่า ตามประสบการณ์นะครับว่า อาหาร ที่ ประสบความสำเร็จนะครับที่ ใช้ตกปลาแล้วประสบความสำเร็จนะครับคืออาหารที่เขาใช้เลี้ยง สมมุติว่าเราจะไปบ่อเนี่ย เราไปสืบมาว่าบ่อเนี่ยใช้อาหารเบอร์อะไรแล้วก็หาเบอร์นั้นนะครับมาผสมกับ ไอตัวหัว ที่เราเตรียมไว้ จะมีผลนะครับเพราะว่าปลาเคยกินอาหาร กลิ่นนี้ เวลาเราใช้ไปผสมเนี่ยปลาจะเข้าไวกว่าอันนี้คือประสบการณ์นะครับ อย่างที่แถวๆบ้านผมนี่ก็ จะเป็นแบบ ปลาเอามาปล่อยก็คือซื้อจากบ่อปลาเอามาปล่อยแล้วก็จะไปสืบดูครับว่า บ่อปลาเนี่ยเลี้ยงปลาอะไรหรือว่าบ่อเปิดใหม่เนี่ย บ่อเปิดใหม่ที่เลี้ยงปลาตั้งแต่เล็กจนโตในบ่อเนี่ยเขาใช้อาหารอะไรเลี้ยงแล้วเราไปหามาผสมครับผสมกับของเรานะ ก็จะมี ประสิทธิภาพยิ่งขึ้นครับ ลองได้ครับไม่มีปัญหา ส่วนใครที่อยากได้อาหารผมก็แนะนำร้านที่ผมไปเมื่อกี้ครับร้านน้องเก่งก็ติดต่อสอบถามในเพจได้ครับ ส่วน ส่วนผสม ที่ ต่างออกไปก็อย่างเช่นวิตามินครับ นะหลายคนอยากรู้ว่าวิตามินมันเป็นยังไงก็จะเป็นผงสีขาวนะครับเหมือนผง กินทั่วไป แต่วิตามินเนี่ยเท่าที่ผมรู้นะครับ เขาจะใช้ส่วนมากใช้หน้าหนาวนะครับที่ ปลาไม่ค่อย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะปลาจำศีลที่ไม่ค่อยดิ้นไม่ค่อยกินอาหารนะครับเขาจะ ใส่กับน้ำนะครับผสมกับน้ำแล้วก็เอา รสที่อาหารเม็ดนะครับแล้วก็ให้ปลากินเป็นตัวกระตุ้น ให้ปลากินอาหารนะครับ ส่วนมากเนี่ยถ้าปลาได้กินวิตามินเนี่ย มันจะ จำกลิ่นครับเหมือนกับเราเอามาผสมอาหารแล้วก็จะกระตุ้นปลาให้กินดียิ่งขึ้น อันนี้สำหรับประสบการณ์นะครับ แต่ส่วนมาก ถ้าเป็นปลากระชังเนี่ยเขาจะใช้กันหน้าหนาวครับแต่ปลาบ่อเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะใช้อยู่นะ หลายๆท่านก็ใช้นะครับวิธีใช้ก็เอาอาหารเรามาแล้วก็เอาผสมด้านนอกอีกทีหนึ่งผสมต่างหากจะไม่ผสมรวมไว้ นะครับเพราะว่ากลิ่นมันคนละกลิ่นกับหัวอาหารเลย ก็ มีอะไรอีกอะ หัวเชื้อกุ้งหัวเชื้อกุ้งป่น หัวเชื้อกุ้งป่นเนี่ยผมถือว่าเป็นโปรตีนชนิดนึงนะครับ เหมือนกับว่าเราใส่ปุ๊บแล้วก็จะเพิ่มกลิ่นเพิ่ม โปรตีนให้กับอาหารก็กลิ่นจะแรงขึ้น แต่ก็ไม่เสมอไปนะครับส่วนตัวผมนะเพราะว่าเท่าที่ตกปลามาเนี่ย บางบ่อเนี่ยกินอาหารแรงนะครับกินกลิ่นแรงๆ เข้ากลิ่นแรงๆแต่บางบ่อไม่กินเลยนะครับ กินอาหารกลิ่นอ่อนๆไปเจออาหารกลิ่นแรงๆนี่ปลาหนีนะครับ บอกเลยว่ามันไม่ตายตัวนะครับ มันก็กำหนดอะไรได้ไม่มากเท่าไหร่มันอยู่ที่ ตัวเราเป็นหลักครับ ก็ คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากครับก็เป็นการแนะนำ อาหาร วิธีโม่วิธีผสม ส่วนผสมของอาหาร มีอะไรอีกอ่ะก็ ไม่มีอะไรมากแล้วครับก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับผม